ขอ ไปแล้ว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 โอ้โหเกือบไม่ทันว้าย ว้าย ไม่ผมไม่เห็นตบแล้วแผ่นเลยบอ อุยตาย มาลุยกับพวกเว้ยสิ่งของหายาก เฮ้ยกำแพงโผล่ดิกำแพงหายไปไหน หมู่บ้านเมียน้อย กำแพงเฮ้ยกำแพง เฮ้ยออกไม่ได้เหรอ ออกไม่ได้แล้วกำแพงอยู่ไหนเฮ้ยกำแพง อยู่ไหน อะไรเนี่ย ไปปั่นผู้พัน generator โคตรใกล้ อ้าวโดนแล้วโอ้โหอย่างไว กำแพงไม้ยางออกมาแล้ว เอานอน แขวน เฮ้ยอะไรตะกี้คืออะไร อะไรอ่ะ เขายืนอยู่นิ่งๆหรือเปล่าหรืออะไร เอ้ยไม่เขาดิ้นอยู่ อย่าพึ่งดิ อย่าดิ้นรอไว้ก่อนตัวอะไรวะ ยื้อก่อนเอาไว้ก่อนถ่วงเวลาไว้หน่อยโดนเร็วเกินไปฮะ ใจเย็นๆสิ ไป แล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าเฝ้าให้ไหมล่ะถ่าเข้าเดียวใจเย็นๆหายใจบอ ลุงมาแล้วบ่ต้องย่านบ่ต้องห่วงเด้อ เรื่องสำเนียงของง่ายๆเล่นไปหาเลย ฆาตกรอย่าไปย่านมันอยู่ไสบุ โอ้โหตัวพูดมาช้าไปนิดเดียวเฟส2แล้วเสียดาย ไม่ไปทำงานหนักไปข้อความครับผม ถ้าเอาตัวอะไรไม่ทราบฮะยังไม่เห็น เปิดกล่อง มานั่งเฝ้าทำไมอ่ะมาดมก้นทำไมอ่ะฮะดูมันดมก้นดิดูมัน ได้อะไรถ้าได้ไปใช้ได้เอากล่องพยาบาลสี โอเคเอาเลยไปหยิบเอา เอาตามมาทำไมเนี่ย ไปไปเลย อะไรกันเนี่ยผัดเวรเหรอเปลี่ยนเวรกันเหรอ ที่บ้านหลังนี้ถ้ามีเจนด้วยป่ะอ้าวประตูปิดโอเคไม่มี ไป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 โอ้ยเป็นอย่างโน้สูเอาไหมเอาไหมเอาไหมมาที่ไปซอยไม่ดอกเอาไหม ไปซอยหมูไปเฮ้ย บักไม่เคลื่อนบ่หรือจังไดคือเงียบแท้ ช่วยดื้อๆเลย อ้าววิ่งเลยเหรอฆาตกรอยู่ไหนทำไมวิ่ง เรียกไปใส่ เรียกไปใส่ ฆาตกรคือใครอ่ะโอ้โหไมเคิลสั่ง อยากใช้อ่ะทำไมฮะขอเหอะ อยากใช้อ่ะทำไมบักไม่ขึ้นเว้ย วาย อุ้ย ว้าย เออ กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูถือกแล้ว หน้าต่างหนึ่งหน้าต่างว้า เกือบออกผิดทางแล้วกูไป ดนตรีนี่คือนำมาแล้วมันนำมาแล้วมันนำมาแล้วมันนำดากมาแล้วมาแล้วมันแลมาแล้วอ้าวอ้าวไม่ทางหน้าพี่พ่อมีใบพ่อมาตายที่มันซื้อตัวนี้กูมันโหลดกูแล้ววายจ้องมองจ้องมองด้วยสายตาที่แนบมา เกือบถือกูแล้วงามึงเอ้ยแลนหน่อยเด้อกูไปแล้ว นำมามึงนำมา เดี๋ยวพาหลอกมันเดี๋ยวพาหลอกมัน ไปแล้วค่ะ ประตูเปิดเปล่าประตูเปิดโอเค เยี่ยมยอด อย่ามองอย่างนั้นอย่ามองอย่างนั้นนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่มองสักที ก็จะได้รู้นะจ๊ะ ว้าย อุ้ยเอ้ามีประตูแล้วเหรอ เอาเดี๋ยวนี้มีประตูงี้แล้วเหรอ เอาทุกวันนี้มันทำประตูงี้แล้วเหรอ ไหนไปไหนแล้ว วับ ก็ลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที อย่างใกล้เลย เอากะกักเอากะกักพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอาประคันผู้อื่นขึ้นพ่อเฝ้า เอาเรียนผ่านหน้าผ่านตามันเดี๋ยวแล้ว S O S แล้วผู้เดียวมาได้เอ้ยเฮ้ยทั้งพูดแม่มาซอยแล้วไป เพื่อนจ๋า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 เทือกแล้วเพื่อนจ๋าเอาสูก็ขยันปั่นกันแท้ เอาแล้วมาบัดนี้พ่อหน้าขาวแท้บอกเลยสองคนน่ะ แลนมานั่นละบะบะเลยทั้งนานนั่นบะบะแล้วบ่เห็นพร้อมหลังกูหักเอานั่นหลังหักแล้วกูว่าแล้วนะเอามั่วแล้วเอามั่วแล้วบัดเอามั่วแล้วเอานานนานเอาอีกแล้วนานโดดจังหน่อยเด้อขอโดดจังหน่อยเด้อห้ารุดบ่รุดซ้ำเอาแล้วพี่น้องเด้อซอยกูแน่เด้อ ซอยข่อยแน่เด้อพี่น้องเด้อนานกูว่าแล้วตัวบัดนี่เดินอ้อมโลกไปเนี่ยเอาแล่นอ้อมโลกไปเนี่ยเอาผู้ใดมาผู้ใดมาเอ้ยจู่โจมจู่โจมมาแล้ว วาย วาย วายมันนำมาแล้ว โอ้ เฮ้ยลุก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  ผมมี perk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  เดี๋ยว perk เกิดประโยชน์เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาอัตตาเอ ดีมากเกา ยื้อไปแป๊บหนึ่งนะเจมส์บอน เฮ้ยอุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วไปช่วยก่อนไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน อุ้มมานี่ไปช่วยกันนั่นก่อน ช่วยกันนั่นก่อนเร็วๆช่วยกันนั่นก่อนเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน คนดีๆหลุดแล้วเร็วๆเร็วๆเร็ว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 เอาคนนั้นนอนเอาเฮ้ยนอนอีกมึงไปให้มันนอนทำไมวะเฮ้ยเอา โอ้โหกระโดดรู้แล้วกูมาเดี๋ยวแป๊บนึงทันขอให้ทันนะทันก่อนขอ ไปแล้ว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 โอ้โหเกือบไม่ทันว้าย ว้าย ไม่บ่มีตบแล้วแผ่นเลยบ่ อุยตาย พาหน้าบ้านเลยแล้วพาหน้าบ้านเลยนี่พาหน้าบ้านเลย มากันบอกมากันบอกมาพี่มา เอ้ยเอ้ย มาบ่มาบ่ ว้ายมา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 มันมาเว้ยมันนำมาอยู่มันนำมาอยู่ FT มาเลยตามผมมา กระโดดกลับสิ อะไรอะไร ขอโทษเขาขอโทษ บ้านบ่คืนบ่คืนบ้านมาคืนบ้านมาที่สูงเขาย่านที่สูงตัว ไปเลยเด้อบ่อยู่ไปจะอยู่ก็อยู่กูบ่อยู่ <laughs> พี่น้องเอ้ย ตายแล้วเด้อผู้เดียวว่าตายแล้วเด้อ ลาก่อนเด้อ ระเบิดตุ้ม บัม มันยังนอ มันยังนอ <laughs> เรียบร้อยเลยปัตตานีเอา